สวัสดีค่ะ ท่านผู้รักสุขภาพที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันครูแจง แข็งแรงอ่อนเยาว์ในวัย หกสิบหก ปี วันนี้มีเคล็ดลับการดูแลเกี่ยวกับระบบกระเพาะปัสสาวะให้ราบรื่นเป็นปกตินะคะ สืบเนื่องจากคลิปที่ หนึ่งร้อยสี่ นะคะ ครูแจงก็ได้ เรียนเชิญท่านอาจารย์พนกรสอนจ้อยนะคะ คุณหมอแพทย์แผนไทยท่านมาพูดถึง อาการวัยทองนะคะ ซึ่งอาการหนึ่งของการเป็นวัยทองทั้งชายและหญิงเนี่ยจะมีการติดขัดเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะค่ะ วันนี้สามท่านะคะ จากท่านอาจารย์หลินโฮเซินนะคะ ซึ่งใช้ศาสตร์ของแพทย์แผนจีนชี่กงจะช่วยเราได้นะคะ เนื่องจากเป็นการปรับร่างกายทุกส่วนให้ มีความสงบมีความผ่อนคลายนะ แล้วก็มีการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้าสมดุลทุกส่วนนะคะ แล้วก็มาเน้นการเคลื่อนไหวที่บริเวณช่องท้องในระบบซานเจียวนี้ด้วยนะคะ ผสานกับการหายใจ หายใจเข้าทางจมูก ลิ้นแตะเพดานบนเพื่อเชื่อมเส้นประสาทเยื่อนไม้ตู่ไม้นะคะ แล้วก็ เวลาหายใจออกนั้นหายใจออกทางปากโดยคลายลิ้นลง ระบบหายใจเช่นนี้นะคะทำให้ร่างกายได้รับออกซิเจนมากมายค่ะท่าน เลือดก็จะนำพาเอาออกซิเจนนะคะไปเลี้ยงทั่วร่างกาย และ จิตใจ มีการปรับจิตนะคะให้ผ่อนคลายนะคะ พลังจิตนี่เองที่จะดึงเอาพลังฟ้าพลังดินเข้าสู่กายใจจิตของท่านค่ะเรามาเริ่มกันท่าที่หนึ่งนะคะท่าน ท่าแรกนะคะ พอท่าน ถูมือให้เกิดความร้อนแล้วนะคะ ท่านทำจิตใจให้สงบแยกขา แยกขากว้างนะคะท่าน ท่าแรกประคองจันทร์หว่างดวงใจ ก็เปิดปลายเท้าออกเล็กน้อยค่ะท่าน ท่านย่อตัวลงก่อนนะคะ แล้วหันไป ทางซ้ายค่ะ ใช้มือโอบประคองดวงจันทร์ยืดขึ้นค่ะ และ หันมาตรงกลางนะคะ ค่อยๆลด ระดับของฝ่ามือลงค่ะท่านคะ หายใจออก หายใจเข้าทางจมูก ลิ้นแตะเพดานบน มองดวงจันทร์ที่สูงสวยงามนะคะ จินตนาการว่าท่านมีความสุขสมบูรณ์พูนสุข กับครอบครัวของท่านค่ะ หายใจเข้ามองพระจันทร์ด้วยความอิ่มเอิบ มีความสุขกับครอบครัวนะคะ หายใจออก หายใจเข้ามองสูง หันมาด้านหน้าและหายใจออกนะคะท่านทำเช่นนี้หกรอบนะคะท่าน ท่าต่อไปมีความสวยงามมากนะคะ ท่านถือลูกบอลพลังชี่นะคะ เอ่อแล้วก็ย่อค่ะ หายใจเข้านะคะ ชื่อ ม้าป่าสยายขนนะคะหายใจออกก้าวไปทางซ้ายเอาส้นลงก่อนนะคะเอาฝ่ามือมาใกล้กันนะคะมากที่สุดแล้วมองสูงไปทางขวาหายใจออก หายใจเข้าย่อตัวลงมองที่นิ้วโป้งนะคะ ข้างบนและ ก้าวเท้าไปทางขวาเอาส้นลงก่อนค่ะหายใจออกมองสูงไปทางขวา หายใจเข้ามองที่มือนะคะย่อตัวลง หายใจออกมองสูงไปทางซ้าย หายใจเข้า และ หายใจออกทำเช่นนี้หกครั้งค่ะท่าน สำหรับท่าที่สามท่าสุดท้ายค่ะท่าน เพ่งจิตเพิ่มพลัง ท่านี้นะคะให้ท่านยืนแยกขากว้างค่ะ ยืนแยกขากว้าง แล้วก็ค่อยๆดึงมือขึ้นมานะคะที่ระดับ ต่ำกว่าอกเล็กน้อยนะคะท่านและย่อตัวลงค่ะ เพ่งจิตเพิ่มพลัง ท่านมอง ต่ำนะคะสำหรับท่านี้เราจะ เอามือทั้งสองมาใกล้ตัวเราหายใจเข้านะคะ หมุนทวนเข็มนาฬิกาก่อนค่ะท่านหายใจออก มอง นึกถึง การบำรุงรักษาช่องท้องของเราให้แข็งแรงนะคะ หายใจออก ลำตัวไม่ต้องขยับนะคะท่านแต่ว่าเอวท่านก็หมุนเล็กน้อยหายใจเข้า หายใจออก ทำเช่นนี้ด้านละสี่ครั้งค่ะสุดท้ายนะคะหายใจเข้า หายใจออก ต่อมานะคะเราก็หมุนกลับตามเข็มนาฬิกาค่ะท่านหายใจเข้า หายใจออก จินตนาการนะคะให้ มีความผ่อนคลายในช่องท้องทุกส่วนหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า และหายใจออกค่ะท่าน จากนั้นก็กอบรวบพลังชี่ที่ได้จากการฝึกไว้ที่ตันเถียนล่างใต้สะดือสี่นิ้วมือนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวแล้วหมุน ตามเข็มนาฬิกา สามสิบหก ครั้ง หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หมุนทวนเข็มนาฬิกาอีก สามสิบหก ครั้งนะคะ และที่สำคัญครูแจงก็ขอแถมให้นะคะ คือการบำรุงรักษาเส้น กระเพาะปัสสาวะซึ่งอยู่ทางด้านหลังของท่านนะคะ ท่านทำเช่นนี้นะคะ หลายๆเที่ยวค่ะท่าน และท่านก็มาถูบำรุงไตของท่านนะคะ ถูขึ้นถูลงบำรุงไตของท่าน ทำเช่นนี้ระบบ กระเพาะปัสสาวะของท่านนะคะ ก็จะแข็งแรงเปี่ยมพลังค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีและมีความสุขนะคะ